สงสัยหมามันจะกัดไก่นะฮะ ตายเลย วางไว้ข้างบนก่อน มาเก็บไข่กันนะ เดี๋ยวกลัวว่างูมันจะเลื้อยเข้ามากินไข่อีก เก็บไว้ก่อน แม่มันยังไม่ฟักนะ ยกเว้นตัวนี้กำลังฟักอยู่ งูมันชอบเลื้อยเข้ามากินไข่ วันนั้นใต้ถุนบ้านหลังเล็กก็ กินไข่หมดเลย ตั้ง10 กว่าใบฮะ พรุ่งนี้ตอนเช้าก็เอามาไว้ที่เดิมนะฮะ อุ้ย ร่วงไป แตกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แตกไม่แตก เดี๋ยวต้องเก็บไว้อย่างดีนะ เดี๋ยวใส่ในเก๊ะรถเนี่ย วางไว้นี่ตรงก่อน เดี๋ยวก็เอาใส่ในเก๊ะรถเนี่ย ป้องกันงูนะเลื้อยเข้ามากิน วันนี้ก็อากาศร้อนมากครับ
คุณทรงยศเสียชีวิตคาที่นะคะ แล้ววันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเก็บศพชื่อคุณณัฐพลเขาบอกว่าตอนนั้นฝั่งของผู้หญิงที่หนีออกมาเดี๋ยวเปิดวงจรปิดตอนที่คุณธิตารีวิ่งออกมานั่นก็หนักเหมือนกันนะเพราะจริงๆกระสุนเข้ากกหูนะคะแล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนฝั่งของผู้ชายจากการสอบถามคือเห็นบอกน่าจะมีความเครียดเรื่องของความรักความหึงหวงกันนั่นแหละ
ต่อที่เกิดเหตุนะครับบาดเจ็บ จำนวน6รายนะครับเป็นชาย1ราย
โครงไก่นะฮะ
บาดเจ็บหญิงนะครับถูกยิง
ที่ซื้อมา 2ถุงยังเหลืออยู่ฮะ
เข้าที่บริเวณกกหูด้านซ้ายนะครับแล้วตรวจสอบ ภายในรถนะครับมี ผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะครับบาดเจ็บเป็นชายถูกยิงจากขมับด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ
กำลังจะหุงข้าวนะ เดี๋ยวยกหม้อข้าวไปทางโน้นก่อน ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 10 นาทีไปละ ข้าวเหลือเลยแช่ตู้เย็นไว้กลัวมันจะเสียอย่างเงี้ย เดี๋ยวหุงข้าวใหม่ต่อ โอ้ ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 10 นาทีแล้ว
ใช่ไหมคะรอบแรกคือฝั่งของภรรยาที่ หลังจากนั้นครั้งสุดท้ายคือนัดที่สามีปลิดชีพตัวเองคุณผู้ชมคะฝ่ายชายชื่อว่านายอัษฎาอายุ30 ปีฝั่งของผู้หญิงคือคุณวาสนาอายุ36 ปีถามว่า
ถ้าเป็นฤดูฝนก็คงจะไปหุงข้าวในศาลานะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูฝนอากาศมันร้อนก็เลยมาหุงข้าวไว้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนี่ข้าวเย็นไว้ให้หมามัน โอ้เดี๋ยวต้องเอาไก่ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำนะ น่าสงสาร